นี่คือหลังจากผมไปนั่งฟาร์มมาจนมีของมีอะไรก็เดี๋ยวจะมีเกม Roblox อีก ใน map Tower Defense Simulator ก็บอกเกมนู่นเกมนี่นะครับผมไปนั่งฟาร์มมาก็หายไปนานมาก คลิปล่าสุดก็หนึ่งเดือนที่แล้ว นี่เกมของกัน ชุบ ชุบ เข้ามาในสี่สี่เฉย จากยานคนคนคิว สาวเมื่อกี้ไม่ทำผมเด้งเข้ามาในสี่สี่เฉยเลย อันไหนก็มาแล้ว เล่นอะไรกันโอ้โหแรงซะด้วย ดูเตะแรงซะด้วย สเต็ปการเล่นผม อุ้ยแตกเฉย โอ้ยเกมแพ้ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชม ที่ มีคนช่วยผมทันเนาะก็เลยรอดตายไปถึงตรงนี้ผมไม่เคยตายครับผมไม่มีวันตายผมเป็นอมตะ ยังไงผมก็ไม่วันโดนหรอก เฮ้ย เดี๋ยวก่อนทำไมเด้งขึ้นมาตรงนี้ล่ะ เฮ้ยแบบนี้มันไม่ได้นะเฮ้ย เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคนก็เห็นได้ทั้งนั้น พอดีผมไปฟาร์มตังค์มานิดหน่อย เรา เริ่มไป ล่าคนดีกว่า เอาจริงแล้วโอ้แล้วผมได้เวลาทำงาน โอ้ เฮ้ยอะไรเฮ้ย มันโต ตอนนี้คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกผมจะเอาจริงแล้ว แล้วที่ผมหาย ขออนุญาตเงียบ กระทืบเท้าเอาไง เต็มเต็มจังหวะนี้เก็บไปหนึ่งเพื่อนมาเพื่อนแตกสองเก็บไปหนึ่งเพื่อนคนหนึ่งตาย เพื่อนคนหนึ่งตายคนนี้ยังเก็บไอ้นี่ไม่ได้ไอ้นี่จะตาย ยิงไม่โดนเท่ากับแตกโอเคจบเกมโอเคเรามาเล่นโซนสไตล์กันก่อนดีกว่านะครับพักอารมณ์นิดหน่อย เอ้ยเดี๋ยวคู่ไปเลยผมโหดอยู่ละ ไม่ใช่ที่ผมได้ โอเคมากดเกิดกันก่อนดีกว่าครับ หนึ่งสอง กดเกิดสิ ไม่กดเกิดเออ มาเรามาเริ่มกันใหม่ดีกว่า ผมว่าเราเข้าไปในนี้ดีกว่า ได้เวลากระโดดกระโดดที่ เฮ้ยเด้งมาที่ไหนเนี่ยอยู่ดีๆเด้งมาที่ไหนก็ไม่รู้เรื่องไม่รับทราบ หมาป่าเดียวดายนี่น่ะ จะเอานี่ไปก่อน เอานี่ไปซ้าย เดินไปด้านซ้าย ขออนุญาตทำโทษ เมื่อกี้เห็น skill ผมไหมเวลาผมกด skill มันเป็นสีเขียวใช่ไหมรอบตัว แล้ววันนี้ผมก็มากับหน้ากากสีเขียวผมก็มีจะงอยสีเขียว เอบาก็บาเลตสีเขียว ผมชอบบาเลตที่สุดในร่างนี้ ชอบบาเลตมากเลยมันสามารถเจาะไอวอลยิงทะลุไอวอลได้ครับ ดูสิอะไรมาโอ้โหปืนนี้ไม่ชอบเลยไม่ชอบทอมสัน แต่ผมก็ถือว่ามันเป็นปืนที่ดีนะ หัวแตก เปิดตั้งค่าผม นี่ตั้งค่าผมหัวแตกได้ง่ายๆ ลองไปใช้กันดู ลากขึ้นนิดเดียวหัวแตกอะ เพราะว่าเกมนี้มาจริง หัวแตก เมื่อกี้หัวล้วนทำไมมันขึ้นสังหารนะทุกคน เกมนี้ผมจะเล่นปืนหนึ่งที่ผมโคตรชอบเลย สู้มันชาร์จวัตเตอร์ ปืนสุดโกงที่ตอนนี้ จี เอ็ม ก็ยังไม่ nerf เหนื่อยใจมากเลยกับเกมนี้ หัวแตก คือปักธงไปหนึ่งครั้ง ไปเริ่มเกมกันดีกว่า ไปเล่นไปเล่นย่านคนชิวดีกว่า มาเข้ามาย่านคนชิวแล้ว อย่างแรกที่ผมจะทำก็คือขี่ airboard ไปตรงนี้ airboard ไปตรงนี้ ก็คือที่ผมไม่ค่อยชอบยืนเลยทุกคน airboard ใช้ไม่ได้เลย ผมก็เพิ่งเล่นเกมนี้นะ ไม่ได้เล่นเป็นผู้เล่นเก่าเหมือนคนอื่น พอขึ้นไม่ได้เฉยอะไรอ่ะ ไม่ชอบแบบนี้ ผมชอบขึ้นตรงนี้มาก ถ้าไม่มีของก็ ได้เฉย ผมว่าเกมผมชอบปิงนะ เอาเอาเอาปิงปิงทุกคนเห็นไหมผมวิ่งลอดโทรศัพท์ตรงเมื่อกี้ ขึ้นมาได้เฉย ทักษะกันต่อไป นี่ไง นี่ไง อย่าล่วงล่วงตรงนี้คือจบ เออ ถ้าผมตกเมื่อไหร่ เกมนี้ผมจะเปลี่ยนเกม ผมไม่ตก อ้า เอาอยู่ดีมาโผล่ในเกมซูเปอร์ซับอีก
เราจะไม่กลัวตัวแฝงที่อ่อนแอหรอกนะ
เอาแล้วได้เป็น ได้เป็นลูกเรืออีกทุกคน เมื่อกี้ผมตกจากเกมฟรีไฟไปเจอนี่ ลูกเรือ ลูกเรือคือสี่ในสิบ เดินไปไม่ได้ โอ้ ฆาตกรมันเล่นแบบนี้เลยเหรอ ถ้าผมตายผมจะเปลี่ยนเกมนะคะทุกคน เฮ้ยอย่ามาเฮ้ย ดูกล้องวงจรปิดกันดีกว่า เนี่ยคือเขามีเรื่องเล่ากันบอกว่าไม่มีใครสามารถออกไปนี้ได้เพราะมันจะเด้ง ถ้าผมก็ออกได้นี่หว่า ถ้าผมตายก็คือ เฮ้ยเจอศพ เอาเฮ้ยมันอยู่ในเกมเอาเป็นทิกเฉยงั้นผมต้องแปลงร่างเป็น เอเลี่ยนเอ็กเพื่อที่จะ ไป เพื่อที่จะลบจักรวาลนี้ออกจะได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ้า โอ้โหรีซะ โทรศัพท์ออกเกมหมดเลย ดีจริงๆก็ผมทำคลิปนี้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ขอใครที่มาเข้ามาดูคลิปนี้ แบบดูจบนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ถือว่าคุณเป็นผู้โชคดีมาก เพราะว่าผมจะขอให้คุณโชคดีไปตลอดชีวิตสำหรับคนที่ดูคลิปนี้จบนะครับ เท่านั้น จบ